ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาถึงที่บ้านพึ่งดินสังคโลกนะทุกคน ไม่เคยรู้จักและก็ไม่ได้รู้ด้วยซ้ำนะคะว่าคนปั้นเป็นคนดังด้วยทุกคน
ไปสวัสดีค่ะวันนี้แม่ฟินิกซ์นะคะ
สวัสดีค่ะ
จะมาบูชาของดีของของดังด้วยนะคะพี่น้อง เราอยู่กันที่บ้าน
พึ่งดินสังคโลกค่ะ
พึ่งดินสังคโลกทุกคน มาจากเพจบัสโกไตแนะนำมานะคะ พอดีไปดูที่ในงานนะคะ ยังไม่ถูกใจก็เลยมาที่บ้านเลยนะคะ และจะจะบอกว่าเยอะมาก ถ้าใครสนใจนะคะ ไปดูนะคะ มาดูเดี๋ยวแม่ฟินิกซ์จะพาไปดูนะทุกคนว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า นี่นะ มีเยอะมากเลยทุกคนดูสิ อันนี้สวยมากเลย นี่นี่ อืมนี่ มีเยอะมาก ใครสนใจนะคะ สามารถสั่งได้นะทุกคน ปั้นเองกับมือนะคะ สุดยอดเลยดูเด็ โอ้โห ดูดาราที่มา เอาเฮ้อะเอาเฮ้อะ เอาเฮ้อะเราไปอยู่ไหนมาเนี่ย ดูสิมันจะสวยๆนั่นเลยนะ สามารถสั่งทำได้นะคะทุกคน งานทุกชิ้นปั้นมือใช่ไหมคะ
ค่ะ งานแฮนด์เมด
ปั้น ปั้นมือทำมาจากอะไรคะ
ค่ะดินค่ะ
ดินนะคะ
ปั้นจากดิน
อืม สวยมากเลยดูดิ
ธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ
อืม คนหัวลุก อ่ะไป
ปั้นจากทั้งสี่
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ เป็นบุญตามากเลย ทุกคน ใครสนใจสามารถสั่งได้นะ
ใช่ไหมกวนอิม
เดี๋ยวแม่ฟินิกซ์จะทิ้งที่อยู่เบอร์โทรไว้ให้นะคะ ทุกคนค่ะ
ใช่
ดูสิ
อันนี้ผมทำ
คนมาเยอะนะ
องค์เนี้ยเหรอสองหมื่นสอง
อืม ดูสิ นู่นอาจารย์คนปั้น
ครับสวัสดีครับ
<laughs> นี่แหละค่ะ คนดังนะคะ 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 ดู อาจารย์ชื่ออะไรคะ
ลำพินม้วนอ่ำครับ
นี่แน่ คนดัง เราไปอยู่ไหนมาเนี่ย <laughs> เราไม่รู้จักคนดังนะ สวยมากเลย ดูสิ นี่ไง นี่ไง องค์เล็กก็มีเนี่ย
น้ำฉีดเลยครับเบาๆล้างน้ำได้เลย
องค์เล็กนะ อืม สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน
เกิดจากธาตุทั้งสี่นะครับนะขึ้นรูปเนี่ยเราก็เอาดินมาผสมน้ำเอาลมโกกให้แห้งแล้วผ่านการเผาก็เรียกว่าธาตุทั้งสี่นะมะพะทะ
ค่ะ อืม
อุอากาสะคือหัวใจเศรษฐีนะชาลิติคือเมตตามหานิยม
อืม
นะโมพุทธายะเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างลงเอาไว้ให้องค์แล้วนะครับเป็นธาตุที่ดีที่สุดไม่ใช่เรซินไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์นะครับอันนี้คือบูชาก็จะเกิดพระแม่แม่ธรณีพลัง
อืม ค่ะ โอ้ย ขนหัวลุก
เอาท่านให้เกิดขึ้นมาก่อนเอาใจทำทำด้วยใจ ไม่ใช่มืออย่าง
ส่ง
องค์นี้ก็ขึ้นด้วย เอ่อปั้นด้วยธาตุทั้งสี่นะมะพัทธอุอากาสนะชาลีติด้วยนะโมพุทธายะ โอมศรีคเนสายะนมหาจงมาเกิดด้วยเถิด โอมเพียง
เอายาย่าถ่ายรูปให้แม่หน่อยลูก
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอเคครับ
พอยัง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อยนะครับ
ค่ะ
เวลาจับจับที่ฐานนะครับ
ค่ะ ไม่แตกนะคะ ขอสาธุ
อย่าให้หล่นแล้วกันครับ
ขอให้มีโชคได้